พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับ KUBOTA L ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกคลิปครับ กับการถอนมันนะ เมื่อกี้ไปไม่ทันเขาถอนนะ ตามมาที่นี่อีกอะ นี่ข้อได้เปรียบของรถสูงนะครับ ถอนมันก็ไม่ชนนะ โอ้ทางนู้นเขายกมันอยู่นะ มีแต่สวนมันเยอะแยะครับทางนี้
ไลฟ์สดเลย
ตี ถ่ายคลิป รถใหญ่ๆก็ถอนมันสบายอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่เหมือนรถเล็กผมเมื่อเช้านะถอนยากนิดนึง
อย่านะถอนเหย ก็เหย
ฮะ ตีจะบรรจง นี่ครับถอนสบายเลยครับ อุ้ย
ดังพุกพุกพุกพัก สงสัยเหยียบกับระเบิด ไม่รู้เหยียบอะไร
เมื่อกี้นะเสียวนะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่ดีล้อระเบิดเลยครับนี่
แรงจะหมดแรงจะหมดแล้ว แรงเหลือเกินแรงจะหมดแรงจะหมด โอ้โหตามทุกช็อตเลย
ทุกช็อตเลย
วันนี้ได้มาร่วมงานกับสุรศักดิ์ครับ โอ้
โอ้
วันนี้ทีมคู่ครับ
ทีม
ตั้งแต่เช้าเลยครับผมวันนี้
ทำงานตั้งแต่เช้าครับ
วันนี้ตั้งแต่เช้าเลย มาได้ร่วมรายการด้วยกันเลยครับ มันมากวันนี้
นู่นทางนู้นเขาก็เก็บมันนะ
ใครน้องห้อง
ดิ้ง เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนครับ
เออ อันนี้มาคลิปเจ๊พ่อ
หน่อย โอ้ขับมันนะ พี่น้องนะ
มาดูครับห้าสิบแรงโอ้โห
โอ้ยกิน
แรงเหลือๆครับคันนี้แรงเหลือๆเลยครับดูฟังสังเกตฟังเสียงครับ แรงเหลือๆไม่เหมือน สามสิบหกสี่สิบ ครับมันจะตึงนิดนึงครับ นอกจากใช้เทอร์โบแล้วครับ อันนี้ไม่มีโบไม่มีอะไรทั้งนั้นครับใช้ท่อกันยาวๆ
กินนิ่มเลยครับ
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดเลยครับ โอ้ ทะลุ
โอ้แรงมาก
แรงครับ แรงดีเลยครับ เก็บเสียงครับดีมากเลย แต่ถ้ามันจะแน่นก็แน่นรถครับ
แต่นี่มันจะตึงหน่อยนะครับหน่อยตึงรถหน่อย แต่ถ้าสูตรผมนะ มันจะจะเบารถหน่อย
อืม
สูตรไว้ตั้งเอียงมาอย่างเงี้ยครับ เอียงคนละข้างอะเนี่ยนะครับ
อันนี้เอียงขวาเอียงขวา
อันนี้เอียงขวา
ไม่ใช่เอียงซ้ายครับ
แต่ผมตั้งแบบจะเอียงซ้ายครับรถมันจะเบา
นี่นี่บรรยายแล้วครับ ของสุรศักดิ์เอียงซ้ายครับเอียงซ้ายผ่านตลอด
จริงครับ เอียงซ้ายผ่านตลอด
อันนี้เอียงขวามันจะหนักรถครับ
จะตึงรถนิดหนึ่ง ต้องรู้สูตรด้วยฮะ
ครับผม มานาทีเลย
สี่
มันจะสองสามสอง เรื่องนี้กระเดาลืดเลยเบิดแกงกดมันไทยไปกระเดาไปตัดคนเอง ไปเกิดน้องเขตด้วยเหรอ
อืม เดี๋ยวให้สมปองลองรู้ไหมครับว่ามันคือไหมสูตรผม
ครับซ้ายกับขวาไหนจะดีกว่ากันครับมาดู แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ
แต่ไม่เอียงขวานะครับ
โอ้ย สูงเลยครับ โอ้รถใหญ่ๆลุกอีกแล้วครับ ลุกพอดีแล้ว เริ่มมานี้แล้วครับ
ตั้งใจตั้งใจ <laughs> เดี๋ยวจะจะให้สปองลองเอียงขวาด้วยโอ้ยเอียงซ้ายดูฮะ
ตั้งมาเลย
ลองดู กี่ลองด้วยเนาะ ดิ้งเวียนลองเลย เก็บเตือนพอง คือ
ยังเบนเลย
เฮ้จนจน สมปองจะลองไหมครับ ปอง ลองสูตรบางเลย ตีดอกตะลงนะ